ลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ ซึ่งบอกก่อนนะคะ เราก็ยังมากันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอยู่นะคะ วันนี้เรามีกว่าร้อยร้านค้าพันกว่าเมนูเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งบอกก่อนวันนี้มีเมนูแปลกๆเยอะแยะมากมายด้วย ซึ่งมาสุดเลยคุณท็อปได้คัดเลือกเมนูแปลกๆมาให้ด้วยใช่ไหมคุณท็อปคะ
ตลาดเปิดแล้วจ้า เปิดมาเนี่ยนะคะ คัดของทุกครั้งที่เข้าค่ะ เพราะฉะนั้นของทุกอย่างเนี่ยเราเลือกของที่ไม่ซ้ำแล้วก็เป็นของคุณภาพนะคะ เยี่ยมชมได้เลยแม่ค้าของเราทุกคนเนี่ยโอ้โห เอาของเด็ดๆมาทั้งนั้น
และสำคัญสุดเลยนะคะ ตลาดของเราเนี่ยนะคะ แฟร์ของเราเนี่ยราคาสินค้าจับต้องได้ แล้วก็มีโปรโมชั่นทุกร้านนะคะ เน้นอาหารเป็นแบบพันกว่าเมนูเลย ซึ่งถ้าเกิดคุณมาแล้วคุณอิ่มแน่นอนเลย และสำคัญสุดเลยทุกวันนะคะ เราจะมีเหล่าดารานะคะ มาร่วมเดินชิมเดินชมทุกๆวันเลย ซึ่งเรียกว่าเราทำกันอย่างเต็มที่นะคะ บอกก่อนเลยต้องมานะคะที่โปรแฟร์ที่ฟิวเจอร์พาร์คนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เท่านั้นค่ะ แค่นี้หมดแล้วหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ที่เหลือไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะ เพราะว่าพี่ก้องพูดหมดแล้วนะคะ ไม่เหลืออะไรให้เราพูดเลย
อ่ะอย่างพี่ อย่างพี่แอนคือเมื่อคืนเคลียร์ท้องมาเลยไหมคะ
เคลียร์ท้องมาเลยค่ะ เช้านี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ เนี่ยรอจนช่วงบ่ายแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะร้อยกว่าล้านค่ะ
ร้อยกว่าล้านพันกว่าเมนูค่ะ เต็มที่เอาเริ่มจากแบบใกล้ๆก่อนเลยนี่เมื่อกี้ว่ารับแคนเตอร์
แตงโม
แคนตาลูปได้ไหม
ด้วยอ๋อไม่ใช่ค่ะ เรียกว่าเมลอน
อ๋อเมลอนอ๋อเมลอนเมลอนสิลอนลอนเมลอน
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ก็คือแบบเป็นหวานธรรมชาตินะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะคือเรากินได้กินได้เยอะแต่ว่าทุกอย่างเนี้ยแอนมาเนี่ยคือว่าต้องมั่นใจด้วยว่าเพราะว่าทุกคนเนี่ยทำสะอาดปลอดภัยแล้วก็ราคาดีจับต้องได้
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่เราประทับใจอ่า
โอ้ มีโปรด้วยค่ะคุณแอน
มีโปรแล้วเหรอคะโปรได้ค่ะติดดาวไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
เดี๋ยวว่ามางานเดียวครบเลย
ครบเลยค่ะ อิ่มอร่อยสนุกได้พบดารานักแสดงด้วยนะคะ
เอานี่พี่ผัดอะไรมาเอาอะไรมาขายพี่ผัด
พี่ผัดแตงโมสมูทตี้นะคะเนื้อล้วนๆไม่มีน้ำตาลน้ำเชื่อมน้ำแข็งค่ะ ลูกหนึ่งพี่ผัดทำได้แค่สามแก้วเท่านั้น แต่เอามาให้เป็นอภินันทนาการนะคะแก้วละเจ็ดสิบบาทเท่านั้น มีอะไรนะ
ไม่อยู่ตรงนี้
มาใกล้ๆไมค์หน่อยแม่
มีเมลอน
สติไม่ดีใช่ไหม ไม่อยู่ตรงนี้
ค่ะ
อะไรแตงแตงโม แคนตาลูปอะไรเมลอน เมลอน เรียกให้เป็นไฮโซ
สับปะรด
แคนตาลูปไม่ใช่ของของเขาเมลอน
เมลอน
เคนตาลอน
เมลอนที่ซื้อจากตลาดไทยอ่ะ
อาจจะพูดไม่รู้เรื่องนะคะ แต่รับประกันได้ว่า
ขอบใจนะแอน
น้ำผลไม้แกอร่อยแน่นอนเลยค่ะไม่มีที่ติหวานเป็นแบบหวานธรรมชาติไม่มี
ขอบใจนะ
ใช่
น้ำตาล
ขอบใจนะแอน
ค่ะไม่ใส่น้ำแข็ง
อ่า
อ่าไม่ใส่
แตงโม
น้ำตาล แล้วก็ไม่ใส่วิกมาด้วยนะฮะที่ผมจริงนะ
ผมจริงค่ะ
เนี่ยแต่ละคนก็จะมีปมของตัวเองนะนั่นพูดเรื่องวิกนะแต่จะ
อย่าดึงกู
เออ
บอกว่าของผัดไทยเนี่ยมันเหมือนกับกินของมโนนะ
คิดคิดอยู่
เพราะว่ามันเหมือนไม่มีอะไรเลย แต่ต้องมาลองกินด้วยตัวเองใส่แก้วให้จริงๆค่ะ
พี่ท็อปอะไรมาขายครับพี่ท็อปอะไรมาขาย
พี่ชอบขายหมูกับเนื้อแดดเดียวเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ จะเอามาทอด แต่ว่าถ้าวันธรรมดาก็ขายเป็นหมูฝอยเนื้อฝอยปลาร้า หมูแท่งหมูฝอยเนื้อฝอยปลาร้าอยู่แค่นี้ค่ะ
เออ อ่
ฮะ
ปลาร้าปลาร้าหมู
า
ตรงพี่ตรง
ฝอย
เป็นทุเรียนแห่งความรักค่ะที่
ใช่ ทุเรียนแห่งความรัก
ใช่ค่ะ อยากให้ทุกคนที่มีความรัก
เอาแล้วไม่มีความรักกินได้ไหมอ่ะ
ได้ทุกคนต้องมีความรักเออเรา
ใช่ไหมคะรักตัวเอง
เรารักที่จะทำผลิตภัณฑ์นี้ออกมา ก็อยากให้ทุกคนที่กินแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> มีความรักกันค่ะ
อ่ะนิดนึง
อ่ะพูดสิทุเรียน
ใช่ใช่
ค่ะอร่อยมากเป็นทุเรียนเกรด
เกรดเออ่ะเกรดเอ
เอ นะคะ เป็นทุเรียนหมอนทองแท้ทุกแผ่นแผ่น
อ่า ข้าง ข้างนอกขายกี่บาท
ทั้งนอกขาย สี่ร้อย สามร้อยห้าสิบ แต่พี่ขาย สองร้อยแปดสิบ
อ่า
ทำไมอะคะบวกไปแล้ว
<laughs> อร่อยมากจริง
ขอเติมนิดนึงนะคะว่าทุเรียนของทงแผ่นหนาจริงๆ
อ่ะ
ค่ะ
ถ้าบ้านไหนหลังคารั่วอุดได้อุดได้ แต่ว่าอย่าตากแดดอย่าเอาไว้ในรถนะคะ
ทำไมคะ
กรอบเหรอคะ
มันจะละลายค่ะ
อ้าว
มันมีส่วนผสมซิลิโคน
อ้าวเราเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว
เออ
ค่ะ
พอแล้วคุณคุณโบ๊ทคุณโบ๊ท
เออเดี๋ยวเดี๋ยวโบ๊ทโบ๊ทโอ้ยโบ๊ทลูกแม่
ครับครับผมอ๋อ ครับวันนี้เอ่อ
ใจเย็นอ่ะสู้เขา
มาตีมัทฉะให้ทุกคนได้ทานกันนะผมตีสดตีเองทุกทุกแบบทุกแก้วเลยครับแล้วก็มีนมสตรอเบอรี่นะครับผมมีทั้งโยเกิร์ตสตรอเบอรี่
เหรอ นมสตรอเบอรี่เหรอคะมันก็เล็กๆน่ารัก
สตรอเบอรี่ใช่ครับ ใช่เป็นแบบสูตร homemade ด้วยทำเองครับผมผมทำเองเลย
โอ้โหทำเองเลยเหรอคะ
อร่อยมากครับ
ทำนมเองเลย
ทำสตรอเบอรี่เอง
อ๋อโอเค
<laughs> แล้วมีทั้งแบบว่าอยากให้ลองเลยคือแบบ
เราก็ไม่เบานะ
หลายๆคนน่าจะไม่เคยลองคือนมโอ๊ตสตรอเบอรี่อร่อยมากๆเลยครับผมแล้วก็ใครอยากจะทานมัทฉะเรียนเชิญร้านมิวมิวได้เลยครับผม
อ่า ต่างจากที่อื่นยังไงคะ
มิว
ผงเราแบบว่าคัดเองแล้วก็เป็นสูตร blend เฉพาะของทางร้านครับ
เบลน
อ่าเป็นเป็น
อร่อยจริงๆอ่าไม่ใช่
special blend ฮะ
โอ้ย
ไม่ใช่แค่นี้นะคะ ยังมีร้านของคุณทอยปฐมพงศ์เป็นต้ม
อ่า
เอาอยู่ไหน
ตุ๋นเป็นเนื้อโต๊ะเนื้อตุ๋นอร่อยมากๆ
อร่อยมาก
แล้วก็ยังมีนะคะร้านคุณจุ๊บแจงไข่แหนมครก
อ่ายำแหนมอร่อยจริง
อร่อยมากๆ มีร้านอาจารย์เบียร์น้ำพริกข้าวโพดอร่อยน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกหมูสับอร่อยมาก
ครับ
นะคะ
มีจะไปปีหน้าจัดอีกไหมอะคะจะได้เตรียมอาหารไว้
เยอะมาก จับจับปีหนึ่งก็หลายแฟร์รีบจองบูธกันเลยนะคะ
เอาปีนี้ให้รอด
เอ้
อ๋อเหรออ๋อ
ก่อน
ย
เอาฝากหน่อยฝากหน่อยถึงวันเท่าไหร่คะ
ใช่ไหมคะ
เอาปีนี้ให้รอดก่อน
หกถึงสิบห้า
อ่ะให้คุณแอนฝากค่ะ
แอ
พี่แอน
อ๋อ
นเชิญค่ะ
ฝากเลยครับ
ก็เริ่มวันนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นแบบว่าคนที่ชอบกินชอบหาของอร่อยทานอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แวะมาได้เลยนะคะเราชั้น บี นะคะวันที่หกกุมภาวันนี้จนถึงสิบห้ากุมภาเลยนะคะที่ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะรับรองค่ะว่ามีอาหารมากมายนะคะร้อยกว่าร้านค้าพันกว่าเมนูนะคะพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ
อืม
เลิ
เย
ศ
้
ไม่
ค่ะ